สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมทำการมาฟาร์มเนี่ยบอกเลยว่าสุ่มผลปีศาจฟาร์มนะเป็นชั่วโมงที่สองหรือว่าสองชั่วโมงเนี่ยนะครับผมนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยถึง หนึ่งพัน ไลค์แบบโคตรเร็วถึง สองพัน ไลค์แบบโคตรเร็วคลิปหน้านะครับผมสามชั่วโมงเนี่ยผมจะทำการซื้อดาบโยรุนั่นเองนะครับผมวนดูครับป้าจะเป็นยังไงกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งนะครับถ้าเกิดว่า อี พี มันจบแล้วถึงโลกสามทุกอย่างผมได้ของครบรหัสนี้แจกนะครับเอาง่ายคือแจกฟรีโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go รอเลเวลหนึ่งด้วยนะตอนนี้คิตันช็อปยังมีปัญหาเรื่องหา Robux ยากมากๆนะฮะโอเคลุยกันเลยครับผมไปดูกันก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate สิบที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ตอบไวส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยโอ้ยกลับมากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะทำการสุ่มผลอะนูเปอร์เรามาสวัสดีคนดูก่อนเนาะนุบเนาะ
ใช่ไหนอยู่ไหน
อยู่เกาะนี่ไงอยู่เกาะอาทหารเรือไงเพื่อนเออ
ไปถึงแล้วเหรอวะเพิ่งรู้เนี่ย
ก็ใช่ไงเอาก็จำไม่ได้หรอ
ลืมเลย
อันนี้เป็น อี พี สองแล้วคือสองชั่วโมงนะเรานับชั่วโมงไปเลยนูบทุกๆชั่วโมงทุกๆ อี พี ดิจะเปลี่ยนเป็นชั่วโมงงงไหมอันนี้เนี่ยสองชั่วโมงนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าสามชั่วโมงแล้วก็สี่ชั่วโมงเรื่อยๆเลยเอาล่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มผลได้ผลไหนฟาร์มผลนั้นนะครับผมเรื่อยๆจนถึงโลกสามเลยแล้วเราก็จะเล่นเรื่อยๆไปนะครับผมคนดูครับก็เป็นหลายชั่วโมงเป็นพัน อี พี ก็ตามนั้นน่ะพันชั่วโมงนะครับผมประมาณนั้นเลยเอาล่ะปานูบเดี๋ยวเราทำการวาร์ปดีกว่าเอ้า
อ้าว
เอา เอาเอาอันนี้ไม่น่าวาร์ปละมึงพากูตายเลยเหรอ
ประตูหนีกวาง
มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะโอเคมาเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเลยเพื่อนเพิ่มไปเลย
รอมันรี
วาร์ปลอลีนเหรอโอเค
มา
เกาะลิงกี้นะครับผมคนดูมาสุ่มผลเลยนูบหรือให้เราสุ่มน่ะเราสุ่มด้วยดีกว่า
ก่อนเลยละกัน
มามาตังพอไม่เอาตังไม่พอเอานูบสุ่มให้เลย เฮ้ยเรายังเป็นกีกี้อยู่ไงผลละ
อู้อู้
โอ
เลือก้ รู้เลือก
ผลเลยวะ
ผลคืนที่
ผลโง่ๆนี่อีกแล้วกูว่าไม่ได้ฟาร์มแล้วแหละหนูไปเชยชิบหายแล้วคนดูได้ผลโคตรกังกี้อ่ะ
มากันดวง
โอเคงั้นก็ผมน่าจะไม่ใช้ผลที่ฟาร์มนะครับคนดูครับเออยากนะนูบยากนะหรือใช้ฟาร์มดีไม่เอาดีกว่าคนดู
แต่
ขอไม่เอาแล้วกัน
แรงนะ
อี พี นี้เราใช้ดาบโง่ๆฟาร์มแล้วกันมนุษย์ข้างล่างก่อนเออแต่ก็ใช้บางครั้งแล้วกันนะครับผมในการหลบหนีไม่น่าไม่น่าไหวอะเนาะรู้มั้ยตามสภาพอะคนดูไม่น่าไหวแน่ๆนี่ไงนี่นี่โอ้โหแล้วดูดิไม่ใช่โลเกียซะด้วยอย่าไปหาทำกันคนดูโอ้โหถ้าทำแบบพี่ได้นี่คือสุดยอดนะครับใช้ผลแบบกลางๆอย่างนี้สุ่มโอเคเฮ้ยมึงมึงลองแบบว่าไปไปไปขอดีว่าเฮ้ยสุ่มให้หน่อยเอ้ยเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกูสุ่มอีกรอบไหมนูบเอาไหม
ฟาร์มฟาร์มแล้วสูงอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะฟาร์มแล้วลองสุ่มอีกรอบนะครับผมชิวๆชิวๆเพราะผมไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นนะนูบแล้วดูดิแล้วดูดิแล้วคือแม่งฟาร์มยากแน่อะดูดินั่นไงแล้วกูตายเลยไงนูบ
สไตล์ผลนะมันฟาร์มสบายอยู่นะมันมันแรง
เออ แรงแรงแรงสายผลมันแรงอยู่แล้ว
สายดาบ
นี่สายดาบมัน มันต้องประชิดนิดหน่อย นะประชิดใกล้เกินก็ตายนะครับคุณดูนูทำให้มันแดงๆหน่อยดีช่วยเราหน่อย
ทำไงวะ
นี่ไงโอ้ตายอีกแล้วโอ้กูวันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วหนู เติบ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 เรียบร้อยนูบมา
พอแล้วเอาตังค์
เออตามพอละ
ไหวจังวะ
วาร์ปเลยโอเคลุยคนดู
ไป เฮ้ยใครใครใคร
เฮ้ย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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสุ่มอย่าเพิ่งสุ่มนะ
สมแล้ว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 โอ้สโมกเหมือนเดิมเอ้าเฮ้ย
วนลูปจะใช่ไหนเลือกเลือกเลือก
วนลูปอะ ยังไงก็ต้องเลือกกินผลเดิมนะครับคนดูเออ อี พี นี้สรุปคือใช้ผลเดิมฟาร์มครับผมคนดูครับโอ้โห แต่จริงๆจะไม่ใช้ผลเดิมฟาร์มนะคนดูก็คือเราก็จะแบบยังไงดีอะพูดไม่ถูกว่ะคือใช้ได้หมดอะเนาะนุ่มเนาะ
ใช่
ก็คือแบบผมจะใช้โลเกียแล้วกันสุ่มไม่หาได้โลเกียอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมแล้วก็สุ่มแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเจอผลฟาร์มดีๆจริงๆเนี่ยผมอาจจะฟาร์มก็ได้นะนานุบเช่นผลพระอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เดินโคนตัดนะ เดี๋ยวโคนรีสตัด
ไม่เอาอะไม่อยากใช้
โดนใส่ไปหมดนะ
เราเราใช้เป็นดาบยาวๆเลย
โอเค
อืมแล้วก็แค่สุ่มผลใช้เฉยนะโอเควันนี้เราก็ได้ smoke เหมือนเดิมนะครับจริงๆได้ตอนนั้นนะแต่ผมไม่ไหวนะคนดูไม่ไหวคนดูเข้าใจเว้ยไม่งั้นรหัสนี้เดี๋ยวฟาร์มช้าแน่นอนนะคุณผู้ชมครับโอเคฟาร์มไปก่อนไปเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยไปเกาะต่อไปเลยละกันนะครับเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปเฮ้ยไม่เอาดิเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมเนี่ยตีกับบักบอสข้างบนนั่นมานูบมานูบเอามาเลยข้างบนนี้นะครับคนดูครับถามว่าพี่อ้นครับทำไมชื่อว่าอาสุ่มผลฟาร์มใช่ไหมพี่ทำไมไม่ใช้ผลฟาร์มหรอครับพี่ครับคือว่าตอนนี้เนี่ยโค้ด
เอาเลย
reset ผมหมด เฮียนูบโอ้ หายละโอ้
<laughs> อะไร
สอง skill ตายหมดเลยเหรอ
วันนี้ ไม่ skill เดียวเองเมื่อกี้ว่าทำทำมาบอลแล้วสุดท้ายมันทิ่มเฉยเลย
เออ skill เดียวไปเลย โอ้แรงเกินนั่นแหละครับคนดูครับเพราะว่าดาบอะมันจะฟาร์มไวนะคนดูเอางี้เราถามคนดูเลยคนดูอยากจะดูแบบไหนแบบนี้เลยก็ได้พี่อ้นครับถ้าพี่สุ่มได้ผลอะไรก็เอาผลนั้นช่วยๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยเออก็ได้นะหรือใครที่แบบเออพี่อ้นครับใช้ผลฟาร์มอย่างเดียวเลยคือมึงอัพ stat ผลอย่างเดียวแล้วมึงก็ฟาร์มเลยถ้ามึง
เออ อันนั้นด้วยเองยังไม่ตั้งชื่อมันเลยเดี๋ยวเองบอกให้คนดูตั้งชื่อให้ไง
เออว่ะชื่อมันยังไม่ฟังไม่ขึ้นไม่รู้อ่ะเอาง่ายอย่าลืมตั้งชื่อให้บะหำนี้ด้วยละกันเดี๋ยวผมจะแต่งตัวกินเกียนนะครับผมคนดู อี พี นี้ยังยังไม่เกียนนะครับผมก็ทำเรื่อยๆถ้ามีคนดูบึ้มบึ้มเดี๋ยวผมก็ตั้งชื่อให้มันเลยละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะตัดไปตอนที่ผมเนี่ยไปเกาะอื่นจริงๆแล้วบักนูแม่งเกียนเกิน เดี๋ยวเราไปก่อนเลยว่าต่อไปนะนุ๊บ
ไกเปีย
ก่อนสกายเบียร์แล้วโอ้เร็วเกินแต่ว่ามันไม่ใช่สเป
ใช่แต่ชั้นแรก
เออชั้นแรกนะทุกว่าชั้นแรกด้วยเพราะว่ามันจะมีชั้นสองชั้นสามเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอีกกี่ อี พี ผมจะไปโลกสองได้เออเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเราจะเน้นฟาร์มของแล้วก็หาของในบางครั้งแล้วกันนะครับถ้าของแรเกินไปกูไม่หานะขี้เกียจนะครับผมเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนเดี๋ยวค่อยมาหาของทีหลังโอเคป้าเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมเนี่ยไปที่โลกสามเลยละกันไม่ใช่นะครับไปเกาะสกายเปียนั่นเองโอเคตัดไปละกันนะครับ
โลก
มานูบเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบละเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปซื้อฮาคิก่อนนะ
อ้าวเอา
ดีดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใครอะ
ดีเลยเพื่อนนี่ใครอ่ะเอ้าเดี๋ยวใครอ่ะ
วิญญาณอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวมันไม่นั่งยืน
สักพักหนึ่งบินเฮ้ย
โอ้
กลัว
ไม่เมื่อกี้กูเปิดฮาคิราชันมันตกใจนิดหน่อยมันตายไปละโคตรกระจอกเลย
ไปไปไปสโนว์ก่อนไปสโนว์ก่อน
อ่ะมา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 เดี๋ยวเราจะซื้อนะซื้อฮาคิงฮาคิก่อนละกันนะครับคนดูจำนี่ผมซื้อแล้วจำซื้อแล้วอันนี้ซื้อยังยังไม่ได้ซื้องานหนึ่งหนึ่งแสนนะคือน่าจะเป็นด้านของโซนะผมยังไม่ได้โอเคปานุวาร์ปไปก่อนให้มันเออรีตัวจบๆไปเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะฟาร์มละนะครับผมคนผู้ชมครับโอเคปึ๊บนี่มาเดี๋ยวเราฟาร์มข้างล่างก่อนเนาะอืมตรงนี้อาจจะฟาร์มยากนิดหน่อยไม่นิดหน่อยหรอกมากอยู่แต่ก็ชิลเราได้ผลอันนี้มาก็ชิลแล้วเนาะนุเนาะ
ใช่ ไม่รีตัว ใช้ได้อยู่
โอ้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เขาเล่นดาบไง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้นูฟันทีเดียวนะฟันทีเดียวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวรอเซตนี้จบก่อน
<laughs> ฝันตอนนี้ทีเดียวจริงๆนะ
เออทีเดียวตาย <laughs> ตายไปเลยดิรออะไรอ่ะนี่ไงนี่นี่นี่ไงโอเคมาทีเดียวสวยเพื่อนเนี่ยคุณดูครับฟาร์มใหม่มันก็สนุกอีกอย่างเนาะนุ๊กเนาะสนุกนะรู้สึกแบบได้กลับมาฟาร์มใหม่ๆอะไรเงี้ยผมแต่ว่าผมก็กลับมาฟาร์มหลายรอบผมก็กลับมาฟาร์มหลายรอบก็อาจจะเบื่อๆนะ
เออใครใครทำอะไร
<laughs> รหัสไม่ไม่เคยตันนะครับรหัสจริงๆนะจริงๆละ <laughs> เพราะว่าขี้เกียจเอ้ย
กี่รอบละกี่รอบแล้ว
โอ้ปะหำนี่มันเกรียนอ่ะเออมันเกรียนอ่ะเนาะเกรียนเกิน
มันเปิดเหรอ มันโดนฆ่าไปเมื่อกี้อ่ะ
หัวร้อนงั้นเหรอหัวร้อนแล้วงั้นเหรอโอเคฆ่าตัวตายแล้วก็อัพเลือดสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอืมมารับ quest ต่อแล้วก็ลงไปต่อเอาลุงเป็นฆ่าตัวตายเหรอ
มาหนีขึ้นมาไอ้ตัวนี้มีที่ซื้อดาบนะ
เอาชิบหายละ ดาบอะไรอ่ะ
ดาบคู่กับบีเซนโต
ดิฉันโตยังไม่เอาแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยซื้ออนุมามาข้างล่างก่อนเราฟาร์มอ่ะ
ไอ้นี่มันกำลัง
กูจะรัดมันกูจะรัดมันเฮ้ยรัดได้เว้ยทำไมหรอนี่ไงเฮ้ยมารัดกู
เออทำมัน <laughs> วุ่นวายชิบหายเลย
วุ่นวายซะจริงๆเลยฮะเอ้ยนี่มันมันมาฟาร์มกับเราได้ไงวะตีมันสวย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 โอเคโอเคสวยสวยสวยค่อยๆเป็นทีมเป็นทีมเป็นทีมหน่อยเออสวย
เออมันมีดาบตัวเองด้วยนะ
เออเอามาดิมาดิเอ้ยลืมเปิดฮาคิดีป่ะไม่ได้ฟาร์มเลยเออฮาคินี่มันเพิ่มเพิ่มเฉพาะตอนที่เรากดฟันอย่างเดียวใช่ปะหรือว่ายังไงหรือว่าหรือว่าต้องฟัน
อ่า
monster ด้วย
คืออะไรวะแรงความแรงเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันจะเพิ่มไงมันจะค่อยๆเพิ่มใช่ปะล่ะฮาคิกับฮาคิเกาะ
อ๋ออันนั้นเหรอ ใช่เราต้องต้องฟาร์มต้องต้องฟาร์มมันอะ
อ๋อคือให้มอนตายประมาณนั้นปะมาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะฟาร์มต่อข้างบนนู้นนะครับผมปาลุยเลยลุยเลยอีกนานเลยเดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อบีเซนโตด้วยดีกว่านะคนดูเดี๋ยวซื้อบีเซนโตด้วย โอเคโอเคเรียบร้อยแล้วคนดูครับถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เนี่ยผมจะซื้อโยรุใน อี พี หน้านะครับผมเราจะมาฟาร์มโยรุกันใช่ดิฟาร์มเวลด้วยโยรุนะครับผมคนดูครับเออเลเวลไม่ใช่เลเวลหนึ่งมันต้องพูดว่าเป็นเป็นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะนุ่มเนาะสามชั่วโมงอ่ะ
ใช่
อี พี สามมาก็เดี๋ยวเรามาดูกันนูมาหน่อยนูช่วยหน่อยน้องโอเคสวยสวยสวย love สวย love สวย love ต่อเลยสวยโอเคสวยครับสวยครับสวยครับน้องอยากเจอพวกกีกี้ฮะ
สบายเลย สบายเลย
สบายเลยครับสบายเลยยืนอยู่เฉยๆแล้วก็ให้นูเปอร์ให้นูเปอร์ช่วยมาแค่นี้เองชิวๆโอเคต่อเลยนูแต่ถ้าเกิดได้ได้พามานี่สบายกว่าเดิมนะสบายกว่าเดิมนะบอกก่อนถ้าได้พระมาสบายกว่าเดิมแล้วเออเปิด อี พี หน้าขอให้ได้พระเถอะเพราะว่าจะได้ซื้อผลพระด้วยไม่ใช่เดเตอร์ผลพระนะนุบไม่ใช่ดิสุ่มผลพระเออสุ่มผลพระแล้วก็นี่เออสุ่มผลแล้วก็ซื้อโยรู้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเนาะว่าเราจะได้อะไรกันนะครับอาจจะได้บาร์กี้อย่างเงี้ยโอ้
เติมหมดพาเลยโยรุ
my god นะคนดูสุดยอดมากๆเลยอ่ะ
บาร์กี้
เอางี้ถ้าเกิดว่า อี พี หน้าผมสุ่มได้ผลกากาผมก็ไม่กินละขี้เกียจกินกินแล้วคือกระจอกมากโอเค จนภัยรอบนี้ก็ถือว่าโอเคไหมนุ๊บ
ใช้ได้นะ
วันนี้เนี่ยใช้ได้เหรอใช้ได้เลยเหรอโอเค
ใช้ได้เลย เหนื่อยใช้ได้เลย
เหนื่อยใช้ได้เลยนะเพราะว่าพวกผมพวกผมก็อยากนอนนะเอาจริงๆคือเราอะตื่นมาจริงๆเราควรทำคลิปไปเลยเว้ยเราจะไม่ได้ขี้เกียจใช่ไหมแต่เราไม่นั่งหน้าคอมทั้งวันไงคนดูแล้วไม่ขี้เกียจละแล้วก็เสือกมาอัดคลิปตอนขี้เกียจอะเออประมาณนั้นอะแบบชอบมาอัดคลิปตอนเวลาขี้เกียจอะคนดูกูไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเหมือนกันนะนั่นแหละประเด็นเลยโอเคเออคือทั้งวันมึงไม่อัดอะมึงมาอัดตอนที่แบบอยากหลับแล้วอยากนอนแล้วเออเพื่อนอัดคลิปกันเงี้ยเออมันเป็นคนอย่างเงี้ยแต่นูมันอัดมันอัดทิ้งไว้แล้วมั้งใช่ไหมหรือว่ายังดองไว้เหรอเฮ้ยนูป้าเดี๋ยวเราไปซื้อนี่ดีกว่าเพื่อนนะโซ
เหนื่อยใช้ได้เลย นั่งทำอะไรก็ไม่รู้ ทั้งวัน ดอง โอ้ตังค์พอแล้วเหรอ
วาร์ปไปก่อน พอละโอเค
<chuckles> เสีย
รวยเกินละรวยเกินแล้วซื้อละครับเรียบร้อย ต่อไปนะครับผมผมจะซื้อด้านของอ่านี่นะเก็บตังค์ซื้อมันชื่ออะไรนะ
อะไรบิเซนโต
ไอ้ บิซันโตนะครับจะลองซื้อบิซันโตดูคือหลายๆครั้งอะผมแทบไม่ได้ซื้อบิซันโตเลยเพราะว่ามันแพงนะครับมันแพงที่สุดละมั้งนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ทำเนาะอาแชงคูด้วยดาบเซเบอร์ วี สอง เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปโลกสองโลกสามแบบตามซีรีส์ไปเลยตามเนื้อเรื่องของ Blox Fruits ไปเลยนะครับผมคนดูอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมเรียกว่าซีรีส์ของ Blox Fruits นะเพราะว่าเขาทำเป็นเนื้อเรื่องเลยนะนุ่มเนาะเกมเนี่ยก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับผมเกมแต่ละเกมมานะโอเค
ประมาณ
มาเอาเลยมาเลยมาเลยตอนนี้ผมอัพซอสห้าร้อยพอละหลังจากเนี้ยผมจะเริ่มอัพเลือดอัพนู่นอัพนี่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าขาดไอ้นูเปอร์ไปเนี่ยคือจบเลยนะเพราะว่า <laughs> Robux ผมไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราซื้อนู่นซื้อนี่ผมจะโยน Robux เข้าตัวไอ้นูบแล้วให้นูบซื้อให้นะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตังในกลุ่มผมมีอยู่ Robux ในกลุ่มมีอยู่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคิดช็อปขาดตลาดอยู่นะครับ Robux ก็ยังซื้อไม่ได้นะครับน้องๆก็รอใจเย็นนะหลายๆร้านแล้วน้องนูบเนาะขาดตลาดอ่ะอืม
ใช่
แต่ผมแนะนำเลยคิตตันช็อปนะนั่นแหละดีที่สุดโอเค เรียบร้อยฟาร์มเรื่อยๆนะฮะ
มาสายฟ้าก็ขายเกาะนี้นะมาสายฟ้าขายเกาะนี้นะ
ฮะ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
สี่แสน
แสนหรือว่าเรา
สี่แสนห้าอะไรประมาณนั้น
น่าสนใจนะนุ๊บนะน่าสนใจน่าสนใจโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมฟาร์มตรงนี้เสร็จเลยละกันเดี๋ยวมันดูน่าเบื่อเกินไปนะท่านผู้ชม มาโอ้โห warp อย่างเร็วเลยเรามาเกาะคอกแล้วนะคนดูเกาะคอกนะครับใช่เหรองงบางคนแบบเกาะคอกเลยวะพี่
มีคนอยู่ด้วย เอาลองทิมดูหน่อย <chuckles> ใช้ปืนฟ้า
ก็คือเกาะคอกอะใช่ไหมนุ๊บมันคือเกาะคอกใช่ไหมทำคอนเทนต์อะมันทำคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ยบักหำบักหำนี่เหรอ
<chuckles> ปืนใหญ่ซะด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่งตัวเหมือนเราตอนนั้นเลยวะ
มันเปิดพีพีเมาไงเมาไง เย็ดเย็ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดพีพีอ่ะมันเปิดพีพีอ่ะเออเฮ้ยดูดูนี่ฆ่ามันตายมันได้จากโลกไปแล้วนุ๊บเอ้ยโอเคเดี๋ยวผมจะฟาร์มที่ก่อนจริงๆจะไม่อยากฟาร์มแล้วแต่ว่าเออคนดูสักหน่อยละกันนุ๊บมาช่วยฟาร์มหน่อยช่วยตีหน่อย
เปิดเปิดพีพีเหรอ <chuckles> ผมไม่คิด <chuckles> น่าจะไม่ยอม มาแล้วนะ
โอเคโอเคทีละนิดทีละหน่อยโอเคโอเคมาแบ่งกันฟาร์มแบ่งกันฟาร์มไม่แบ่งแบ่งก็พลาดละเฮ้ยทำไมมันคิดได้ไงวะให้ผมตาย
โดนมอนตีหรือคนตี
นุ๊บ มอนตีนุ๊บเออฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าเรา quest เราอยู่ฝั่งนี้อยู่โอเคครับโอเคครับเรียบร้อยอ่ะก็วันนี้ประมาณนี้รายการเวลสองร้อยแล้วคนดูโอ้อีกตัวหนึ่งแถมแถมแถมแป๊บนึงแถมแถมแถมอีกตัวอีกตัวโอ้อีกตัวนุ๊บโอเคมาเวลสองร้อยละก็วันนี้ประมาณนี้รายการนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคนดูชอบผมจะเติม Yoru ใส่ตัวนี้เลยและคือรหัสนี้เนี่ยตอนจบนะครับผมถ้าผมอยากแจกตอนไหนผมแจกตอนนั้นนะครับผมบอกก่อนนะแจกอยากแจกตอนไหนบักอ้นแจกตอนนั้นเลยนะครับผมก็ง่ายๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะสั่นกระดงกระดิ่งให้หน่อยละกันเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับโอเคตายละบุยบุยรักนะท่านผู้ชม